สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ BeeTrip อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพามาดูคาเฟ่ปลาคาร์ฟกันนะคะ นั่นก็คือป้าบุญคาเฟ่จังหวัดชลบุรีค่ะ ตรงทางเข้าก็จะเจอหุ่นยนต์บับเบิลบีคอยต้อนรับเราอยู่ค่ะ แค่เริ่มต้นจากทางเข้าก็มีมุมให้เราเลือกถ่ายรูปได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถัดจากบับเบิลบีต่อมาก็จะเป็น The Hulk พี่ยักษ์ตัวเขียวของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆพื้นที่ตรงจุดทางเข้ากันก่อนนะคะ พอเดินเข้ามาก็จะมีป้ายบอกทางไปที่จุดเพื่อรับบัตรคิวก่อนนะคะ ระหว่างที่เราเดินไปก็มีหุ่นยนต์ให้เราเลือกถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ เมื่อไปถึงจุดรับบัตรคิวก็ให้ไปติดต่อพนักงานเพื่อจองโต๊ะนั่งทานอาหารนะคะ ระหว่างที่เรารอคิวโต๊ะว่างนะคะ ก็สามารถไปเดินเล่นดูน้องปลาคาร์ฟดูน้ำตกถ่ายรูปได้ตามสะดวกเลยค่ะ จุดบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้องปลาคาร์ฟให้เราดูเยอะมากเลยค่ะ สามารถให้อาหารน้องปลาคาร์ฟพร้อมกับถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยนะคะ และก็จะมีน้ำตกเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้เราอีกด้วยนะคะ ถ้ามาเป็นครอบครัวเด็กๆจะชอบมากเป็นพิเศษเลยค่ะ ป้าบุญคาเฟ่จะเป็นกึ่งๆ minizoo นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนสวนสัตว์เล็กๆย่อมๆมาค่ะ มีสัตว์ให้ดูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นนกให้เราดูนะคะ เมื่อเราได้รับคิวเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดินไปที่โต๊ะกันได้เลยนะคะ มีน้องปลาคาร์ฟให้ดูอีกแล้วนะคะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมาก พอเราเข้ามาข้างในแล้วคือฟินมากค่ะ จนไม่อยากออกจากที่นี่เลยนะคะ แต่ว่าเริ่มหิวแล้วนะคะ ไปสั่งอาหารทานกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากออเดิร์ฟเบาๆนะคะ เอ็นข้อไก่ทอดค่ะ
จริงๆซื้อที่ตลาดเราทอดกินก็ได้ ให้แม่เราทอดให้
เมนูต่อมานะคะ แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
อาหารเร็ว ห้องน้ำสะอาด บรรยากาศดี แต่คนจองงี่เง่า เอ้ยคนรับจองคนรับจอง
เมนูต่อมาปากเป็ดทอด ผักโขมอบชีส เมนูนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเกี๊ยวทอดค่ะ เมนูนี้กะหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะ
ว่าดิ
เมนูนี้อส่วนกระทะร้อนค่ะ เมนูนี้ส้มตำไทย สิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาทานกับส้มตำก็ต้องไก่ย่าง
เร็วขึ้นหน่อย ต้องต้องให้มันกระชับไปหน่อยแล้วแต่แล้วแต่สไตล์อ่ะ
เมนูนี้ลาบทอดค่ะ
ต้องลองไว
น้องไม้เอาช้อนอะแบะให้หน่อย ขอบคุณครับ อ่ะ เอาช้อนส้อมกดแล้วแบะ ขอบคุณครับ
ไม่เอาอาหารวางให้ครบแล้วเป่าเลย ดีไหม ผ่านมา
ทอดมันกุ้งนะคะ
นี่ยายนี่ตา
แล้วหมูสะเต๊ะอร่อยไหม สมการรอคอยไหม
จ้อปูลูกบิ๊กเบิ้มเลยค่ะ
เอาจอปูอันหลก ทำไมหน้ามันเหี่ยวเหี่ยวว่ามัน หลับอ่ะ นี่หน้า หน้ามันถึงตังกระปังเลย
ระวังแมงวัน
เมนูนี้ขาดไม่ได้ ปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ
มีเดี๋ยวมีไก่ย่างอีกตัว สั่งมาส้มตำอีก
เรื่องหมูหมูต้องหมูสะเต๊ะค่ะ
ข้าว ก็อะไรอีกแล้วมา แล้วกะหล่ำปีผัดให้อ้วนมันกินด้วย กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
กินอิ่มแล้วไปต่อได้ เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์รอบๆร้านนะคะ ซึ่งทางร้านก็จะทำป้ายบอกทางไว้เป็นจุดเป็นจุดอยู่นะคะ ก็จะบอกทางไปของแต่ละโซนนะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะ สวัสดีพี่กัปตันอเมริกา โซนด้านหน้าที่เห็นนี้ก็จะเป็นโซนด้านนั่งบริเวณกลางน้ำนะคะ ไปต่อกันค่ะ โซนด้านนี้ที่เห็นเป็นหลังเป็นหลังที่มีสีสันสดใสอะค่ะ จะเป็นห้องคาราโอเกะนะคะ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งกลางน้ำนะคะ จะมีสัตว์ต่างๆให้เราดูมากมายเลยค่ะ แบบใกล้ชิดเลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะค่ะ เจอโต๊ะว่างพอดีเลยค่ะ ขอแอบเข้าไปดูนิดนึงนะคะ น้องเป็นปลาคาร์ฟแฟนซีนะคะ สีจะสดมากเลยค่ะ บรรยากาศของคนที่นั่งกลางน้ำนะคะ ก็จะฟินๆนิดนึงค่ะ แอบอิจฉาเบาๆ เดินต่อกันค่ะ เป็นร้านที่ใหญ่มากเลยนะคะ ที่นั่งก็เยอะมากค่ะ ด้านบนนี้จะเรียกว่าโซนหอคอยนะคะ หลังสีเหลืองนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญในห้องน้ำติดแอร์นะทุกคน เดินมาสุดร้านแล้วค่ะ ขอเดินกลับไปที่โต๊ะก่อนนะคะ เราได้นั่งโซนบริเวณหอคอยนะคะ โซนกลางน้ำเต็มค่ะ ซึ่งรอคิวนานมาก รอไม่ไหวจริงๆค่ะ ทริปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครระวังระวังคน ตรงไหนอ่ะ
เสร็จแล้วไงถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเหลือแต่ถ่ายรูป